คือไม่มีคณะ
ทำไมพี่เคนถึงเลือกเรียนคณะที่ไม่อยากเรียน
พี่ว่าน้องส่วนใหญ่เหมือนพี่คือไม่มีคณะที่อยากเรียนครับไม่มีคณะในฝันที่อยากจะเรียนตอนม.6 เราก็กลับมาทบทวนว่าเราควรจะทำยังไงคำตอบก็คือเราก็ควรจะเปิดประตูตัวเองให้กว้างๆตอนนั้นพี่ก็ไปสอบหลากหลายวิชาครับของหมอก็สอบของวิศวะก็สอบของบัญชีธุรกิจอะไรก็สอบหมดนะครับผมแล้วพอเราได้คะแนนมาแล้วก็มาประมวลดูโชคดีครับว่ามันเลือกได้หมดเลยก็เลยกลับมาประมวลผลว่าเราควรจะเลือกอะไรตอนนั้นเพราะว่าแม้ว่าเราจะไม่มีสิ่งที่รักนะครับแต่ว่าชีวิตมันก็ต้องเดินต่อไปแว็บแรกที่เข้ามาในหัวเลยคือคณะแพทย์เล็งจุฬาไว้ด้วยนะตอนนั้นสุดท้ายอ่ะพอเราไม่มีของที่เราชอบเราก็เลยมูฟมาที่อันที่2ครับก็คือของที่เราควรจะทำได้ดีแต่เราก็มาดูปัจจัยของเราครับเราไม่เอาตัวเองไปเทียบกับใครครับผมเราก็มองว่าของเราเนี่ยเรามีปัจจัยของงานของพ่อแม่ที่ทำขึ้นมาเนี่ยครับนะเป็นช่วง20กว่าปีตอนนั้น เราก็เห็นว่าความจำเป็นที่จะต้องใช้ความรู้ทางด้านของเทคโนโลยีครับผมนะมันมีส่วนสำคัญในการที่จะดำเนินพวก business ต่อไปได้ก็เลยตัดสินใจว่าคณะวิศวะเนี่ยตอบโจทย์ที่สุดพอเรียนสักพักนะครับผมเราก็ได้รู้นะครับว่าการที่เราไม่ได้ชอบอะไรมาแต่แรกมันไม่ได้หมายความว่าสิ่งนั้นเราจะไม่มีความรู้สึกก็กลายเป็นว่าเรามีความคลุกคลีนะครับแล้วสิ่งที่สำคัญก็คือว่าพอเรารู้สึกว่าเราทำได้ดีมันก็เกิดความผูกพันแล้วก็เกิดการพัฒนาต่อยอดได้จนกระทั่ง สุดท้ายแล้วมันก็ประยุกต์มาเป็นสิ่งต่างๆในชีวิตของเราเรื่องนี้นะครับพี่ก็อยากจะฝากน้องๆทุกคนนะครับที่เป็นผู้ชมรายการนะครับผมว่าอย่าไปกังวลว่าเราจะมีอะไรที่รักหรือไม่รักสิ่งสำคัญก็คือเราทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดครับสิ่งที่เราชอบหรือสิ่งที่เป็นตัวตนของเรามันจะค่อยๆเผยออกมาเราอย่าอยู่กับที่พยายามเดินหน้าไปข้างหน้าและระหว่างทางครับเราก็ enjoy view ที่เรามีด้วย
ครับเห็นด้วยครับ ถือว่าเป็นกรณีศึกษาที่น่าสนใจ ในจำนวนหลายๆคนที่จบม.6 แล้ว ก็สับสนไม่รู้จะเลือกอะไรอย่างที่น้องพูดอ่ะ อย่างพี่เคนพูดว่าลักษณะว่า ไม่มีคณะอะไรที่ในฝันที่เราอยากจะเรียน และไม่มีคณะ ที่เราอยากจะเรียนด้วย แต่ที่เราเรียนก็เลือกจนแบบเห็นไหม เลือกลง ทุกมหาลัยทุกคณะลงก็ว่ายื่น portfolio ไปก็15 คณะแล้วก็จะเลือกไม่รู้จะเลือกอะไรสับสน แต่น้องเขามีหลักการอยู่ว่าก็คือ น้อง มาคิดว่ามาคิดธุรกิจของพ่อแม่ก็คือเรียนตาม เนี่ยคือหลักการ เรียนตามโมเดลธุรกิจของตระกูลนี่ถือว่าหลักนี้น้อยคนในจำนวน7คนน่ะจะมีอีกคนเดียวที่จะได้ทำที่สำเร็จได้แบบนี้ วันนี้เรามีเครื่องมือไม่อยากให้น้องๆโดยเฉพาะม.3 ม.6 ไม่ต้องสับสนเหมือนรุ่นพี่แล้ว แต่เรามีเครื่องมือให้น้องเริ่ม ค้นหาตัวเองตั้งแต่ มอนุบาลตั้งแต่ประถมมัธยม ว่าน้องคือคนโมเดลอะไร และไปฝึกทักษะ skill ตรงนั้นให้เก่งๆตามโมเดลนั่นน่ะคือทางรอด ว่าเราไม่กังวลว่าเราจะเรียนกันนะอะไร เพราะฉะนั้นวันนี้อยากให้น้องไปค้นหาโมเดลของตัวเองก่อนว่าน้องคือคนโมเดลอะไร ที่เว็บไซต์ Education 108 ซึ่งเป็นเว็บไซต์ในการค้นหาโมเดล และมิติเวลาที่น้องจะเลือกเรียน นั่นคือเราจึงจะก้าวพ้นไม่ต้องสับสน ไม่ต้องเสียเวลา ไม่ต้องเสียเงิน บางคนเรียนไปต้องมาซิ่วทำอะไรต่างๆ เรียนจบแล้วก็ไม่รู้จะทำอะไร กลายเป็นโรคจิตโรคประสาทมากมาย วันนี้เราจึงนำเสนอ เป็นกรณีศึกษาที่น่าสนใจ และเป็นเคสที่ทุกทงจะเหมือนน้องเขาคนเนี้ยเหมือนน้องพี่เคนเนี่ยวันนี้เราอยากจะให้น้องๆและหลานทุกคนได้ไปค้นหาก่อนว่า ทางรอดเราไม่ต้องเสียเวลา เราจะมุ่งเรื่องหมอเราได้ไหมเรียนหมอได้ไหมเราจะมุ่งวิศวะเรียนวิศวะได้ไหมเรียนรัฐศาสตร์ได้ไหมกฎหมายได้สถาปัตย์ได้ไหมครูได้ไหมภาษาโรงแรมได้ไหมเศรษฐศาสตร์ได้ไหมนี่เรามีหลักก็แล้วเรามี 7 โมเดลง่ายๆ ให้น้องไปค้นหาว่าน้องคือคนโมเดลอะไร